ไหนมึงเอามึงโทรมาใหม่ดิมันไม่ขึ้นมันไม่
เห็นปะ เอ้ยมันเปิดกล้องแล้วเปิดกล้องแล้วมามามา
มามา
อย่าแบบว่าอย่าขำอย่าอะไรนะเว้ยโอ้เบื่อเว้ยพวกชอบขำอ่ะพวกคนดูอ่ะอย่าขำได้ปะ
ไหนเอามาไหนไหนไหน
ขอเลย
เย้ไอ้มันหล่อนะทำมันเล่นไปเอ้า ฮัลโหลเอ้า
อยู่คอนโดพี่อยู่คอนโดอยู่คอนโดอยู่คอนโดพี่
ไหนเปิดใหม่ดีเร็ว
ไม่อยู่คอนโด
ก็กูรู้ก็ไหนมึงแค่ดูแค่นี้สองวิจะดูทำเหี้ยเอเทสดีจัดไอ้มึงอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่อยู่อยู่ไอ้นี่เหรอไอ เมกาเหรอทำไมแสงแสงแบบยังสว่างอยู่เลยอ่ะอยู่เมกาเหรอ
ใช่พี่ ใช่พี่อยู่อเมริกาพี่
เดเด
เดี๋ยวกลับแล้ว
เด เดอะไร ดูดไปที
อยู่อเมริกาพี่เดี๋ยวกลับแล้ว
อ่ะหล่อจัดมีคนบอกเสียคีอ่ะ
อะไรครับอู้เบื่อเฮียกูปิดกล้องแล้วกูปิดกล้องแล้ว
<laughs> เออไปก่อนไม่ใช่ถ้า ทำทรงใส่หมวกที่ป๊อปปองกูล เนี่ย
ไม่ผมเมาผมเมาเนื้ออยู่เมาเนื้ออยู่
อ๋อปุ้นอยู่เหรอปุ้นอยู่เหรอ
เมา ใช่พี่เมาช่วงนี้เมาพี่
ก็บอกมีหนวดด้วยนะเดี๋ยวนี้ ทรง อะไรอะสงสารเก้าอี้โอ้โหสงสารนะเออ
อะไรครับ ดูเก้าอี้กูครับดูเก้าอี้กูครับกูเก้าอี้
เออ
gaming ครับไอ้น้อง
เนอะเก้าอี้ gaming ครับไม่เก้าอี้หนีบตูด
เอางี้คนดูครับหล่อปะเอาตรงเลยแบบคุยกันตรงๆเลยหล่อปะหล่อปะมีสิวปะมีสิวปะไม่มีไม่มีสิวนะดูนะครับไม่มีสิวนะ
มีปะ เอาแล้วโอ้โหจะพาไปรักษาสิวหน่อย เอ้ย ไม่มีสิวอะ
ไม่
เอางี้ถ้าเป็นสิวคลินิกคิมช่วยได้เปียก
เฮ้ยคลินิกใครอ่ะ
คิมของคิมของคิมไปได้
ใช่เหรอ
เออแต่กูจำชื่อไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวกันนะ
User was moved to your channel.
ฮัลโหล ครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับคิม
ครับปะ
ไอ้ท่านถ้าสมมุติเปียกหน้าเป็นสิวต้องไปคลินิกที่ไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวคลินิกนี่ครับคิวคิวพระรามสามกับ
อ๋อโอเค
พระรามสามกับพระรามสองได้เลย
ได้เลยใช่ปะไปรักษาสิวได้ใช่ไหมที่นี่
ได้เลย ใช่คิวคิว
คิ้วคิ้วคลินิกเอา
คลินิก คิวคิวคลินิก
คิมคิ้วเหรอ
คิวแล้วก็คิวที่แปลว่าน่ารักอะคลินิก
อ๋อโอเค
มันจะตั้งชื่อเป็นควีนคิวไงแต่มันใช้คำว่าควีนมันใช้กับคลินิกไม่ได้ไงเขาไม่ให้ใช้ใช่
อ๋อ โอเค นี่ดูไอ้เปียกมามาดูไอ้เปียกเปิดกล้องคิม
ฮะ
ไอ้เปียกเปิดกล้อง
ไหนดูในไหนอะ
ในในใน stream ป้ามันเต้นด้วยไอ้ stream ป้าเย้
<laughs>
ไอ้เอาเต้น
ไหนเดี๋ยวผมไปดูแป๊บ
ไอ้คิมยังไม่เห็นเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวผมเข้าไปดูแป๊บ ไหนเข้ามาละ
ฮัลโหลแตง
User was moved to your channel.
ครับ
User was moved to your channel.
เนี่ยเมื่อกี้เปียกมันเต้นเนี่ย
เอาดี
เออน่ะดูดิ ไหนเปียกไหนขออีกทีหนึ่งขอเพลงหน่อยเปียกขอเพลงหน่อยเปียก เปียก เฮ้ย
เป็นเขาอยู่ training อ่ะ
โอ้โหชั่วปักหลามใหญ่เลยเด็
อะไรพี่อะไรพี่เออ
ไหนขอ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 ท่อนหนึ่งขอหนึ่งคิมมาดูแล้วน่ะ
เออคอยเห็นไหนมามาแล้ว
มามามา
ท่อนหนึ่งเลยพี่เออ
เร็วน้องไวๆดิน้อง
อะไร
มามามา
ก็เนี่ยผมก็เปิดกล้องให้ดูนะพี่จะดูอะไรเนี่ย
ไหนไหนเพลงอ่ะเพลงมาดิ เร็ว
มาได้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 แป๊บเดียวนะ
เออมามามา ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เปิดกล้องด้วย
เย้
<laughs>
เย้
เออ
ดีเกิน
เทสดีวะเทสดีวะ
เออ
เออมัน taste ดีมันหล่อแล้วเนี่ยทำมันเล่นไปไม่งั้นคนไม่กด
เทดีเว้ย
แต่ไม่ไม่ไม่เป็นดาว TikTok หรอก
ครับผม
เออ
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอท่อนหนึ่งมันคือผมเต้นไม่เฟี้ยวเว้ยผมเมื่อกี้นะผมมันโลกเว้ยอย่างงี้นะ
อ่าไหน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 อย่าโลกดิ
อะไรเนี่ยรีวิวรีวิวห้องหน่อยอยู่คอนโดครับอยู่คอนโดครับจริงๆครับอยู่คอนโดจริงๆอ่ะให้ดูนะครับเบิ่งนะ
อยู่คอนโดใครครับเนี่ย
ให้ดูแค่นี้พอให้ดูแค่นี้พอ
อืมแล้วใครนอนอยู่อ่ะเปียกใครอ่ะ หรอนะมีสาวนอนอยู่บนที่นอนด้วย นี่มันร้าย เอาเพลงอ่ะอ่ะ
User entered your channel.
ขอเพลงหน่อย
เฮียไปเจอคนมาปั่นกูไอ้เฮียคือ
ไหนไม่ป่านหรอก
ได้ได้ได้
ทำอะไรกันนะพี่ทำอะไรกันนะ
ดูเปียก เปียกเปียกมาแล้วเปียกเปียกเต้นแล้วเปียกเต้น
มีคนเต้น
เราเทสเต้นว่ะอ่า
แล้ว
เย้
เย้
ตี
โอ้
โอ้เต้นอยู่สองวีเอง
มีมีควันออกหมวกด้วยอ่ะ
เออพอพอพี่พอเขินเขินพอพอพอแล้วเขิน
ใช่เหรอควันควันออกจมูกด้วยเหรอทำไงวะกูทำแล้วสำลักว่ะ
ใช่
เขินเขินพอเลย ตอนนี้กำลังกำลังไดเอทอยู่พี่ตอนนี้
ถอดหมวกได้ป่ะถอดหมวกได้ป่ะอย่างเงี้ย
ได้โหได้อยู่แล้วครับผม
มีมีแว่นไหมมีแว่นไหมต้องใส่แว่นด้วยนะ
เออแล้วใส่แว่นด้วยนะเปียก
บ้านก็มีเดี๋ยวผมไปเอาบ้านแป๊บ
ได้ได้มาเดี๋ยวฮะ อ๋ออย่าไปเอาแว่นแป๊บคิดว่าไปบ้านแป๊บ
ไปและเข้ามาดีฝ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปเดี๋ยวขอดู
เจ๊งเขาเขามีไม้นี่แล้วนะไม้แพนด้า
โอเคพี่
โอ้โหเมื่อวานเพิ่งจัดไปพันสอง
User disconnected from your channel.
อันนี้ จัดอีกแล้วเหรอ
เว้ย น่ารักจังเลย
นี่คือ อันนี้คือเอาของอันนี้มาใส่นะ ตัวลินปะ
ได้ยินได้ยิน ใช่ โอ้มันแบล
ไม่มีแว่นไม่มีพวกแว่นดำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออมันมันแบลไปเลย
แว่นดำไม่มีครับ
อ๋อแบบใส่หมวกแว่นดำเหมือนเด็กเด็กไอ้นี่ไง เด็ก ฮิปฮอป
User left your channel.
เทดดีป่ะอย่างงี้คือเทดดีป่ะ
เทสดี อันนี้เขาเรียกทรงอะไรนะ
คือเท็ดดี้อ่ะ
ส่งเอ ส่งเอยโต้เอ้ย
พี่แกผมหล่อเปล่าจริงผมหล่อปะ
รอเขาบอกเหมือนพี่พี่ป๊อปปองกูลจัด
อะไรวะอะไรของพี่เนี่ย
<laughs>
เขาบังกูไหนเนี่ย
มันต้องเลือกทุกครั้งเลยเหรอวะ J I Q
ป๊อปป๊อป ปองกูลอ่ะ
Q tab อะ
เอางี้เอางี้มามาเดี๋ยวพี่เปิดกล้องด้วยเดี๋ยวหากล้องแป๊บ
ไหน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 เอาดิไหน
อ๋อ Q feed ไว้
ไหนไหนเปิดกล้องให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงหากล้องกัน กล้องไม่มีหรอโอ้โหอดเปิดเลย เพลงไม่มีกล้องอ่ะ
แต่ผมมีคลิปพี่เกตนะดูปะ
อะไรเปียก เปียก
ฮะ
คลิปอะไรไม่มี
มีคลิปนี้ คลิปเพลงคลิปเพลงโปรดพี่เกตนี่
เปียก อ้าวไอ้เปียกไอ้แบบกูออกอ่ะกูออกเลยแหละเฮีย กูออกเลยแหละ
เอา เอาพี่ออกทำไม
เอากูออกเลยแหละ
ออกทำไมพี่ก็พี่หล่อถูกปะล่ะ
อะไรโอ้กูยังโอ้
โอ้พี่หล่อ
เดี๋ยวเปิดไปเลยเปิดไปเลยใช่ป่ะ
เออ
<laughs>
ฟ้าเปิดไปเลย
เขินอะไร
คลิปมีตั้งเยอะตั้งแยะมึงเอาคลิปอะไรมาก็ไม่รู้นะเว้ย
อ้าวคลิปนี้ก็หล่อทำไม
คลิปถ่ายตอนไหนเนี่ย
ตอนไปหาพี่ไง
ยังใส่เสื้อนอนอยู่เลยน่ะ แต่มีคลิปตอนที่เดินเซเว่นปะ เดินหน้าเซเว่นอ่ะเปียก
ไปนะ
คลิปที่เดินตรงหน้าเซเว่นอ่ะ
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
<laughs>
เพื่ออะไรพี่
เดินเดินตามรถกับเป็นดีสองคนอ่ะเทียบ
เพื่ออะไร
มันไปซื้อมันไปซื้อมาม่ากินกัน กับเฟนดิ ป้าป้าก็ให้มันเดินตามอ่ะมันก็เดินไปถึงหน้าปั๊มอ่ะ
อืม
เออมันก็เดินตามมานะสองคนอ่ะสองคนอ่ะไอ้เปียกกับไอ้เฟนเดีย
Hey, wake up.
ดูอ่ะอ๋อมีคนอยากดู
User was moved to your channel.
อ๋อ มีคนอยากดูอ่ะอ่ะได้มีมีคน request มาโป๊กมาบอกว่าอยากดู
เปิดดิเปิดดิเปิดดิไม่กล้าเปิดหรอกเอาดิเปิดดิเปิดดิไม่กล้าเปิดหรอก
อ่ะได้เปิดจริงนะ
เปิดดิไม่กล้าเปิดหรอกเอาดิไม่กล้าเปิดหรอกเชื่อเชื่อว่าไม่กล้าเปิดเอาดิเปิดดิ เปิดเลย
มึงท้ากูเองนะ
เฮ้ยใครเปิดบอลลัมอ่ะ
กูกู
โอเค
โอ้โห
<laughs> โอ้โห
ไหนเต้นนี้เอง
ก็เราบอกมา อะไรนี่มันเป็นเวอร์ชันสลันเว้ยหมอลำอะไรวะ
เยสเทสเทสดีจัดอ่ะ
ไหนลองให้ฟังดิอาเทสดีอ่ะ
อะไรดีสัส
กำลังหาคลิปอยู่ คลิปอย่างนานอ่ะ
โดดอย่างนี้ไว้ก่อนเลย กู
แห่งชีมิเชื่อด้วยนะ
เออ ไม่มีหรอกคนดูลบไปละคลิปอะ เข้าเมืองดีกว่า
ครับผม
เฮ้ยตัวค้าง
ครับผมชิลมาก
เข้าเข้าเมืองดีกว่าป่ะป่ะป่ะเจอกันนะ
คนดูเขาไม่อยากเห็นคลิปล้อเขาอยากเห็นปลาเว้ยเดี๋ยวต้องเปิดกล้องกันนะอันเนี้ยให้น้าเปียกนอกเปิดอยู่ฝ่ายเดียวไม่
จริงจริงเฮ้ยจริงจริง
เออ จริงนะปลาต้องเปิดให้คนดูแล้ว ได้ปลาหาย
คนรอดูเยอะจัดอ่ะคนรอดูเยอะจัดอ่ะ
เออจริงนะจริงนะ
เฮ้ยมีมีแต่มีพี่โกลีมาดูด้วยนะอุ้ย โกลีมาดูด้วย พี่โกลีมาดูด้วยแหละ จริงนะ
ไหนโกมาอยู่เหรอไม่อยู่ ไหนวะ อยากอยาก
น้องๆมันอยากดูปลากัน จริง
อยากเปิดแบบว่าเต้นคู่กับโกลีอะไรเงี้ยมากกว่า เต้นอ่ะเต้นเต้นคู่กับโกลีอ่ะ
อ่ะรออะไรอ่ะ
แล้วก็มีเปียกอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปละ
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในเมืองไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวผม
Channel switched. Sound muted.
เมื่อไหร่พี่เกตจะเปิดกล้องเอางี้คนติดตามครบ คนติดตามหมื่นหนึ่งเดี๋ยวเปิดกล้องเลย คนติดตามลงมาหมื่นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเปิดกล้องเลย พูดเล่นโหไม่เอาแซวพูดเล่นต้องโดเท่าไหร่พี่เกตถึงจะเปิดกล้องโอ้โห ไม่เอาเดี๋ยวพอโดครบขึ้นมาซวยอีก ยอดฟอลลดหวบรออะไรอ่ะ เคยคิดอยู่นะว่าแบบฉันยอดโดเอาสักประมาณ สองหมื่นเดี๋ยวเปิดกล้องโอ้โห ไม่เอาอ่ะถึงอย่างรอบรอบนั้นมาเสีย กิมเสียกิมให้มาหมื่นห้าแล้วแล้วก็เสียหมีให้หมื่นสองแล้วน้องน้องเนี่ยน้องสาวให้มาอีกเนี่ย เปิดพอดีอ่ะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอเปิดกล้องก่อนเดี๋ยวขอให้แบบแก่กว่านี้หน่อยนึงอะไรเงี้ย แก่ลงกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวเปิดมาเดี๋ยวแบบ แค่ไม่เปิดกล้องมันก็ด่ากันแล้วว่าแก่แก่แก่อย่าเปิดกล้องมามันก็ด่ากันยับไปดิ